นี่เป็นบริเวณโดยรอบของน้ำตกหลี่ผีนะครับ คนไทยทั้งนั้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ สวยนะครับ มุมมองจาก ด้านบน
สวยสวย
นี่เป็นบริเวณที่จะลงไปตรงจุด ชมวิวนะครับ เป็นจุดที่แคบที่สุดของหลี่ผีครับ ผู้คนก็เบียดเสียดกันมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เยอะทีเดียวครับ
กลัวตายอะดิ ไหลแรงมากเลยนะ
ไปไหนมาไหนก็ร้านค้านี่แหละครับ มีมะพร้าว ฝรั่งคนนี้ตอนที่นั่งรถมายังเดินอยู่เลยข้างทาง ยืนกินมะพร้าวปุงพุยแล้ว <laughs> แล้วก็มีพวกผ้าครับ พื้นเมือง มีขนมครับตะวัน ขายเสื้อผ้า หมวกครับ แต่เพราะว่าจะซื้อเสื้อไหมเหรอ
คนนู้นเขาจะซื้อก็เลยไป
ไหนท่ารถครับ อ๋อบอเรียกรถ ขากลับ <laughs> ขากลับ นั่งกระดอนกลับอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห โอ้ โอ้กระแทกหลังปัก
เราก็กินถุงนี้
นี่ก็เป็นภายในหมู่บ้านเขานะครับ พอพัฒนาไปเยอะครับ
พูดแบบเปิดลำโพงเลยนะเราไม่ได้พูดแบบซุบซิบนะเปิดลำโพงพูดกันเลย
นี่ครับถนนเส้นนี้ก็คือทางรถไฟเก่านะครับ พอเอารางออกก็เป็นทางรถทางเกวียน เป็นแนวยาวเลยครับทางรถไฟ แล้วก็กลับไปที่ท่าเรือนะครับ แล้วต่อจากนี้ก็จะไปที่คอนพะเพ็งครับ ไปทานอาหารกันที่นั่นด้วย ในที่สุดก็ถึงที่หมายแล้ว เอาละครับ ลงเรือไปต่อกันที่คอนพะเพ็งครับ
เก่งว่าประกาศ อะไรประกาศ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปน้ำตกคอนพะเพ็งครับ อยู่ไม่ไกลจากที่จอดรถนะครับ ไปเดินไปแป๊บหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปตามสภาพครับ ไม่ได้มา6 ปี ร้านค้าเยอะขึ้นมาก <laughs> เปลี่ยนไปเยอะนะครับ 5 ปี 6 ปีผ่านไป ของขายเต็มไปหมด เหมือนเดินอยู่ ที่บ้านเราเลย เดินตรงไปตามทางนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะถึง น้ำตกคอนพะเพ็งแล้ว วันนี้ นักท่องเที่ยวชาวไทยมากันเยอะมากเลยครับ ศาลาข้างหน้าเป็นศาลาที่ สมเด็จพระเทพเคยเสด็จมาประทับเพื่อ ชมความงามของน้ำตก คอนพะเพ็งครับ วันนี้คนแน่นศาลาเลยครับ คง แย่งวิวกันถ่ายรูปครับ อ้าวครับ ขึ้นมาที่ศาลานี้นะครับ ชมความงามของ ไนแองการาเอเชียครับ โอ้โหผู้คน คนไทยทั้งนั้นแหละครับ แย่งวิวถ่ายรูปกันครับ